สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้พบกันเป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับเนาะ วันนี้ผมได้มีพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางนะผมมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบเก้า รายการนะครับหากพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจนะผมอยากเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ เริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับรายการแรกนี่นะครับเป็น หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่นะครับจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเลี่ยมเก็บผิวนะครับเนาะ รายการแรกนะครับผมขอเปิดที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ หากสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมใน แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ผมรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สองนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับรายการที่สองนี่จะเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่สองนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ อันนี้ถ้าพี่พี่ๆดูในคลิปวิดีโอแล้วดูไม่ชัดนะครับสามารถติดต่อมาใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับผมผมได้ถ่ายภาพแบบชัดๆไว้แล้วนะครับ สามารถขอดูเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมสวยๆทุกองค์เลยนะครับผมพี่ๆนี่นะครับผมรายการที่สองนะครับ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับเนาะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจนะครับผมนี่ครับผม เป็นรายการที่สองนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สามนะครับรายการที่สามนี้นะครับเออเป็นเครื่องรางนะครับเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆลองชมกันชัดๆเลยนะครับ จะมีปิดทองลงรักด้วยนะครับพี่ๆลองดูกัน ก่อนได้เลยนะครับรายการที่สามนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ ทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ พี่ๆลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับ สวยเดิมทุกรายการเลยนะครับผม ก่อนที่ผมจะนำพระมาแบ่งปันพี่ๆนะครับผมได้ทำการดูว่าแล้วนะครับผมว่าองค์นี้สวยนะครับหรือว่าองค์นี้เดิมนะครับผมก็นำมาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับเนาะนี่นะครับ สวยเดิมทุกรายการเลยนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับ จัดส่งทุกวันนะครับผม พี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมได้รับพระตรงตามในคลิปแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่จะเป็นเครื่องรางนะครับรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยครับ นี่นะครับผมนี่นะครับจะเป็นเครื่องรางนะครับเนาะนี่นะครับ เครื่องรางหลวงพ่อปานนะครับ รายการที่สี่นะครับผม พี่ๆสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ หากทักมาแล้วแล้วผมไม่ได้ตอบนะครับ พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สี่นะครับผมเครื่องรางหลวงพ่อปานนะครับเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านี้นะครับผมไม่ทราบที่นะครับ เอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับผมหากพี่ๆท่านได้ทราบนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ ผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้ข้อมูลกับผมคนนี้นะครับ นี่นะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ห้านี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับพี่ๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเรียกว่าตะกรุดผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมหากพี่ได้ทราบสามารถแจ้งผมได้เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆเป็นพระปิดตาเชือกถักนะครับรายการที่หกนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจก่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมหากสนใจ สอบถามพระองค์ไหนนะครับพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมผมยินดีตอบพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ นี่รายการที่หกนะครับพระปิดตาเชือกถักนะครับเนาะ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถติดต่อสอบถามที่ ไลน์ แอท หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะครับนี่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับเนาะนี่นะครับ รายการที่เจ็ดนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับเบี้ยแก้นะครับที่อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยครับเนาะ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนี่นะครับผม เปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่บวกเพิ่มทุกประการนะครับผมพี่ๆนี่นะครับลองชมให้ชอบใจได้เลยนะครับนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมเบี้ยแก้รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนี้นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับรายการที่แปดนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับ นี่นะครับผมพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจเลยนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นนั่นเองนะครับผมรายการที่แปดนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับพี่ ทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หากพี่ๆสะดวกโอนก็สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับผมผมยินดีนะครับ นี่นะครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับผมที่กดติดตามในช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับตอนนี้ จนตอนนี้นะครับผมมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับผมยินดีนะครับผมจะผลิตคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมจะทำรายการแบบนี้ ในอนาคตมาเรื่อยๆนะครับผมพี่ๆฝากกันติดตามด้วยนะครับอันนี้เป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านี่จะเป็นพระปิดตานะครับอันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับเนาะจะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการที่เก้านี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับผม ผมจะพยายาม หาแบ่งปันเอ่อหาเช่าพระมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับผมนี่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่กดติดตามจนครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านนะครับเนาะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมแล้วก็เก็บไว้นะครับไม่ได้เอาออกมาใช้อย่างใดนะครับผมลักษณะของกรอบก็จะมีความสวยอยู่นะครับผมนี่นะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับพี่ๆรายการที่สิบนี่นะครับผมขอเปิดที่ราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมในแอดไลน์หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนี้จะเป็นเอ่อเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับนี่นะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับเนาะ พี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับหากดูแล้วไม่ชัดนะครับสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม ผมยินดีนะครับผมจะส่งภาพเพิ่มเติมให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับ นี่นะครับผม รายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ ทุกรายการนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับอยู่พร้อมกรอบนะครับผมพร้อมห้อยขึ้นคอบูชาเลยนะครับ หากมีเสียงรบกวนนะครับผมขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นไตรมาสห้าเก้านะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนาะ นี่นะครับ รายการที่สิบสองนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผม สามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่นะครับผมเหรียญไตรมาสห้าเก้านะครับอันนี้จะต่อโค้ดหนึ่งหกหนึ่งนะครับเนาะนี่นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะต่อคำว่าเอ่อเป็นเลขนะครับผมเก้าห้านะครับ ไตรมาสห้าเก้าเก้าห้านะครับเนาะนี่นะครับ รายการที่ สิบสอง นะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบสาม นะครับ รายการที่ สิบสาม นี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผมพี่ๆหลวงพ่อทวดนะครับนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับเนาะรายการที่ สิบสาม นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา แปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา แปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับหากพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมหรือว่าอยากดูภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อสอบถามที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับผม ลองชมกันให้ชัดๆเลยนะครับผมจะพยายามส่องให้พี่ๆดูชัดๆมากที่สุดนะครับผมแล้ววิดีโอผมก็ มีขนาดไฟล์ที่ โฟร์ เค เลยนะครับพี่ๆสามารถเลือกระดับระดับความชัดได้เลยนะครับเนาะ รายการที่ สิบสี่ นะครับอันนี้จะเป็นพระร่วงรางปืนนะครับผมนี่นะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจเลยนะครับรายการที่ สิบสี่ นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา เก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา เก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับรายการที่ สิบสี่ นี้นะครับพระร่วงรางปืนนะครับเนาะนี่นะครับผม เนื้อสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ ลักษณะพระ จริงๆก็จะเป็นแบบในคลิปนี้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดเช่าบูชาไปแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ผมก็จะมีของแถมๆไปให้ด้วยนะครับผมจะเป็นผ้ายันนะครับแล้วก็จะมี ถุงนี่ครับผมที่เป็นถุงสีแดงๆนะครับที่เขียนว่ารวยรวยรวยนะครับพี่ๆจะได้ทำมาค้าขายยิ่งรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผมนี่เป็นรายการที่สิบห้านะครับอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับผมนี่นะครับตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับเนาะ รายการที่สิบห้านี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดอยากชมภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรสอบถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับลองชมกันให้ชัดๆเลยนะครับผมจะพยายาม ลงกล้องแล้วก็ถ่ายให้พี่ๆดูกันชัดๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบหกนะครับ อขออภัยด้วยนะครับผมพอดีกล้องสั่นนะครับเนาะรายการที่สิบหกนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับหรือว่าสนใจรายการใดนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ นี่นะครับผม เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับผมนี่นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้จะเป็นพร้อมเลี่ยมลายธงชาตินะครับเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับเนาะนี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับ หากชมไม่จุใจสามารถกอไปดูใหม่ได้นะครับ <laughs> นี่นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นหลังหนุมานนะครับนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ อยู่ในเลี่ยมลายธงชาติแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผม ว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับอยู่ด้านบนนะครับเนาะนี่นะครับจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับรายการที่สิบแปดนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ อันนี้จะเรียกว่าหลวงพ่อเงินทรงช้างหรือหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับหากพี่ท่านท่านใดทราบนะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่ช่วยกรุณาบอกข้อมูลนี้กับผมเลยนะครับนี่นะครับผม สำหรับรายการที่สิบแปดนะครับเนาะเป็นเลี่ยมเงินลงยาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสายหลวงพ่อเงินนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบเก้านะครับรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมพี่ๆรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา แปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับหากสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับผมพระสมเด็จนะครับรายการที่สิบเก้านะครับเนาะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยเดิมเลยนะครับผมจะลองลงกล้องให้ดูด้านหลังนะครับผมนี่นะครับผม ลองชมให้ชอบใจเลยครับผมพี่ๆหากชมแล้วไม่จุใจนะผมสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับรายการที่สิบเก้านะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบจะเป็นพระปิดตานะครับผมนี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับผมผมไม่ทราบเกจิคณาจารย์นะครับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับหากพี่ๆท่านใดทราบนะผมว่าเป็นของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ข้อมูลของพี่ๆสำคัญกับผมมากนะครับผมผมก็จะพยายามจดจำนะครับผมนี่นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมนะครับปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับเนาะนี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับเนาะนี่นะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมพี่ๆ หากพี่ๆได้ดูแล้วสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมใน แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะคลิกตรงที่หน้า YouTube นะครับผมก็จะมีลิงก์ของ ไลน์ พาไปใน ไลน์ Official นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการที่ยี่สิบสองนี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับเนาะ รายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับผมพี่ๆสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะครับผม พ่อค้าคุยง่ายนะครับผมพี่ๆ หลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ผมจะลองส่องตรงเม็ดอุดให้ดูนะครับนี่นะครับพี่ๆ ผมพยายามจะส่องให้ดูชัดทุกมุมเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่ยี่สิบสามนี่จะเป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับแต่นี่จะอยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่นะครับจะเป็นพิมพ์ทรงไก่เหมือนกันนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจเลยนะครับผมสนใจสอบถามรายการไหนสามารถแคปแล้วก็ส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับผมก็จะส่งภาพเพิ่มเติมให้นะครับเนาะนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังองค์นี้ก็จะมีเอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยันหรือว่าอะไรนะครับผมที่แกะสลักลงไปในผิวของหลวงพ่อปานเลยนะครับเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นี่จะเป็นเหรียญนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ พี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับผมขอเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับพี่ๆที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพระตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเนาะนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับผม ห่วงเดิมมีครบนะครับผมพี่ๆสำหรับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อชิดนะครับเหรียญรวงข้าวนะครับผมนี่นะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับรายการที่ยี่สิบห้านี่นะครับผมขอเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองดูกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมสามารถขอภาพเพิ่มเติมใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับผมพี่ๆนี่นะครับรุ่นสร้างศาลานะครับผมขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ผมให้ข้อมูลผิดนะครับเนาะนี่นะครับ รุ่นสร้างศาลาการเปรียญนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการที่ยี่สิบหกนี้นะครับผมเป็น เอ่อเหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับแต่อันนี้สภาพเหรียญก็จะ มีการสึกกร่อนไปแล้วนะครับผมพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพระตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบหกนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะครับเนาะ รุ่นสองนะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะเหลืออีกประมาณ สาม รายการนะครับเนาะรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมเป็น เหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับนี่นะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับในการประพาสยุโรปนะครับผมพี่ๆลองชมกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมนี่ครับ เหรียญที่ระลึกนะครับผมในการเสด็จพระราชดำเนินนะครับผมประพาสยุโรปนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วิงวิงเลยนะครับสะท้อนแสงไฟนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะครับรายการที่ ยี่สิบแปด นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับพิมพ์เตารีดนะครับเนาะหลังเรียบนะครับ รายการที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา แปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา แปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพี่ๆ พี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับก็จะรับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนี่นะครับรายการที่ ยี่สิบแปด นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดนะครับเนาะ นี่นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะครับรายการที่ ยี่สิบเก้า นี้จะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับผมพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับรายการที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับเนาะนี่นะครับหลวงพ่อเงินปี สองห้าหนึ่งห้า นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับผมสวยเดิมเลยนะครับ พี่ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับหรือว่าอยากเช่าบูชานะครับผมรบกวนติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้ อี พี หน้านะครับผมจะนำพระดีๆสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับผมสวัสดีครับ